ปราชญ์เพิ่นจั่งเฮ็ดนิ้วมือพระพุทธรูป ส่วนมากน่ะนิ้วท่อกัน ส่วนมากเพิ่นเฮ็ดนิ้วท่อกันได๋ อันนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยนี่ ขึ้นขึ้นลงลง เพราะฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายมาสู่มนุษย์แล้ว หนึ่งเด้อ ทานามัย คือหลวงตาบอกไปฟังเมื่อคืนนี่ หลวงตาอุปมาให้ฟังเมื่อคืน จื่อได้บ่ ไปต่างประเทศ คันผู้ใดไปเที่ยวต่างประเทศน่ะ ไปเฮ็ดงานให้เขาเจ้าดี ประเทศนั้นเขาเจ้าก็สะออนออนซอน บัดวีซ่าสิเบิดอายุเขาเจ้าก็คึดฮอด เงินเขาเจ้าก็เพิ่มให้ เพิ่มให้ เพิ่มให้ ลงทุน สมมุติว่าเงินไทยเนาะ 300,000 บาท ลดได้มา 6 ล้าน ไป 8 ปีนั่น มันก็ได้กำไรตั้ง 5 7 โอ้ย 5 ล้าน 7 แสน หลวงตามันก็เป็นตาไปนั่นแหละ คันผู้ใดไปต่างประเทศแล้วขี้คร้าน เมื่อขี้คร้านแล้วก็บ่เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วเกิดหยังขึ้น ไล่กลับเท่านั้นตั๊ว ขาดทุนสูญกำไร ข้อนี้ฉันใด ผู้ที่มาโลกมนุษย์เฮาก็คือกัน คันผู้ใดขยันหมั่นเพียรสร้างคุณงามความดี ทานะบารมีเป็นต้น จากไปมีแต่ผู้คึดฮอด ได้กำไรชีวิตไปก็ไปดี ไปดี เห็นบ่ พระพุทธเจ้ารับรองว่าสุคติเป็นที่ไป คันผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์แล้วขี้คร้านสันหลังยาว งานการก็บ่ค่อยเฮ็ด เฮ็ดก็เล็กๆน้อยๆอย่างต่างๆ แล้วก็แถมยังเฮ็ดบ่ดีอีก หลวงตาก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้า แต่มันมานานตาย ปานใดมันจะสิตาย ก็อยู่จังซี่แหละ เห็นบ่ คันผู้ใดเฮ็ดบ่ดีนะ มาสู่โลกมนุษย์ คันตายอีหลีบัดนี้ กูส่วง แม่นบ่แม่ออกพ่อ กูสวง หลวงตาได้ยินน่ะ ตายได้ก็ดี จังซี่นะ เพราะฉะนั้นโลกมนุษย์ของเฮานี่เด้อ บำเพ็ญบารมี หนึ่ง ทาน
ทาน
การให้ทานนี่เป็นบารมี นิพพานะปโยโหตุ คือเว้ากันฟัง
การทาน
สอง ศีล คือญาติโยมสมาทานไปแล้วรักษาให้มันกุ้ม อันนี้เป็นบารมีเบิดเด้นี่ แต่ว่านิพพานะปโยโหตุได้จะเป็นบารมีใด คันบ่ปรารถนาพระนิพพานบ่เป็นบารมี เป็นบุญธรรมดา ธรรมดา เห็นบ่ บัดนี้ข้อที่สาม งดเว้นจากกาม เพราะว่าเนกขัมมะบารมี เมื่อวันพระวันหยังโบราณเพิ่นยังสอน ผัวเมียก็ให้ต่างคนต่างอยู่ อันนี้เป็นการสร้างบารมี หรือบางคนก็สิเอาจัก 7 มื้อ ก็ 15 มื้อ เดือนหนึ่ง หรือบวช งดเว้นจากกาม เป็นบารมีธรรมเบิดเด้นี่ เห็นบ่ เฮามาแล้ว คันเฮ็ดจังซี่มันได้ประโยชน์ และนอกจากนั้นอีกข้อที่สี่ ปัญญา คือญาติโยมพ่อแม่สอน พ่อเฒ่าผู้แก่สอนลูกสอนหลาน อันนี้ปัญญา ฟังพระเจ้าพระสงฆ์ยกธรรมะพุทธเจ้ามาแสดงก็เป็นปัญญา ฟังพระสงฆ์สวดมาติกาก็ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ หลวงตาบอกไปฟัง พระสวดมนต์ก็ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอ ได้ยินหนอที่หูนี่ ภาวนาไปนำ มันก็จะเกิดปัญญา อันนี้เป็นปัญญาบารมีนี่นี่ บัดนี้เฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานเกิดมานี่ต้องใช้ความภาคเพียรพยายาม เพิ่นว่าวิริยะบารมี อย่างเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน เฮ็ดการเฮ็ดงานเบิดซุอย่าง ใช้ความภาคเพียรพยายาม ยากส่ำใดก็ซ่าง อดเอาทนเอาให้มันแล้ว เห็นบ่ คันผู้ใดใช้ความภาคเพียรพยายามสร้างความดีจังซี่ อันนี้เป็นวิริยะบารมี เห็นบ่ เอาหลายไปได้บุญหลวงตาว่า บัดนี้คันมันเมื่อยก็อดเอา แดดออกฮ้อนแน่ก็อดเอา ฝนตกก็อดเอา ทนเอา เจ็บแน่ปวดแน่ก็อดเอา
มาเด้อพี่น้อง ทนเอา มาเด้อ มาฟังธรรมะนำกัน
ก็เป็นขันติบารมี
มาฟังธรรมะนำกันเด้อ สอน
เอาหลายปานใดบุญหลวงตาว่า
คนเฮาเกิดมาหยัง
จังซี่นะ
เกิดมาเพื่อหยังเพิ่นว่า
นี่ได้หกข้อเลยนะนี่ บัดนี้ผู้ใดก็ซ่าง เว้าแนวใดก็ซ่าง ให้
สอนธรรมะ
เฮ็ดตามความเว้าเฮาที่มันถูกต้องแล้ว เพิ่นเรียกว่าสัจจะบารมี เฮาบ่ตั๋วไผ บ่ป้อยไผ บ่ด่าไผ บ่ส่อเสียดผู้ใดจั่งซี้นะ เว้าคำใดก็ให้มันถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย ก็ตามหลักของกฎหมายบ้านเมือง และเฮ็ดตามสัจจะ คือความจริงใจ ตั้งใจเฮ็ด เฮ็ดอีหยังให้มันแล้วก็เฮ็ดให้มันแล้ว
คนเฮาเกิดมาได้เป็นคนย้อน
เป็นต้น เป็น
เพิ่นว่ามีอยู่ 10 ข้อ
เอาหลายไปได้หลวงตาว่า มาสู่โลกมนุษย์
จึงเกิดมาได้เป็นคน
และนอกจากนั้นอีก นอกจากสัจจะบารมีแล้ว เฮาบ่บอกไผบัดนี้ จื่อไว้เด้อ เฮาบ่ได้บอกผู้ใดฮู้จัก แต่ว่าเฮานึกไว้ในใจ คิดไว้ในใจ เพิ่นเรียกว่าอธิษฐานบารมี เห็นบ่ แล้วก็เฮ็ดตามเฮาตั้งใจไว้ให้มันถูกต้อง เฮ็ดไปบ่บอกไผแต่หากเฮ็ด ใช้ความภาคเพียรพยายามทั้งหมด อธิษฐานจิตไว้ คันผู้ใดเฮ็ดจั่งซี้ครับ เป็นอธิษฐานบารมี ญาติโยมทั้งหลาย
อธิษฐานบารมี
บัดนี้ข้อต่อไป บัดนี้บารมีสองข้อ บัดสุดท้าย เฮาบ่ซังไผ บ่ด่าไผ บ่ป้อยไผ บ่เคียดให้ไผ คือหลวงตาว่า เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
เห็นบ่ เมื่อเมตตาบารมีเกิดขึ้นมา จิตใจของเฮาก็ผ่องใส จิตใจของเฮาก็เย็นสงบ บ่เป็นทุกข์นำผู้ใด เห็นบ่ เมตตาอย่างเดียว คันผู้ใดเฮ็ดบ่ดี ทำบ่ดี เมตตา
เมตตา
บ่ป้อย บ่ด่า บ่เคียด บ่สูน จื่อไว้เด้อ ค่อยบอกค่อยเว้าคือเก่า คันสิว่ากินเหล้า ผัวกินเหล้าก็พอ พอ เลิกก็พอ ก็ว่าซั่นตั๊ว
หลายเทื่อ
คันลูกกินเหล้าก็ลาลา เซาซะลูก ค่อยเว้าจั่งซี้ คันบอกบ่ฟังทำไมก็เว้าอีก มันสิมีมื้อเซาอยู่ แม่นบ่พ่อใหญ่แม่ใหญ่ มันมีมื้อเซาเด้ หลวงตาฟังผู้เฒ่าเว้า มื้อใดแหละแล้วมันสิเซา
มื้อตาย
มื้อมันตาย แล้วจบเลยยังว่า ผู้เฒ่าเว้านี่คักอีเด็ดอีหลีเด้ เห็นบ่ มื้อมันตายเพิ่นว่า จั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องเป็นทุกข์นำผู้ใด บ่โกรธ บ่เกลียด บ่เคียดให้ผู้ใดจั่งซี้นะ มาสุดท้ายบัดนี้แม่นหยัง
บรรยากาศ
วางจิตให้เป็นกลางๆ เพิ่นเอิ้นว่าอุเบกขาบารมี
อยู่สำนักสงฆ์อันตลาดดง
เห็นบ่ เฮาบ่โกรธบ่เกลียดบ่เกลียดผู้ใดน่ะ เมตตาบารมี ปรารถนาดีต่อทุกๆ คน เฮ็ดดีเว้าดี เฮ็ดบ่ดีเว้าบ่ดีก็ซ่าง ปรารถนาดีต่อเขา เป็นบารมีธรรมเด้นี่
คนหลายๆ
ส่วนจิตของเฮาวางเฉยๆ บ่เป็นทุกข์กับไผ
เนี่ย ตอนนี้มีโฮงทานนำ โฮงทาน โฮงทานน้ำ โฮงทานข้าวเปียก
บำเพ็ญให้สมบูรณ์
นี่เนาะ
โลกมนุษย์เฮานี่เป็นโลกทุกคนมาบำเพ็ญบารมี แต่ว่าคนยังบ่ค่อยเข้าใจ คันบ่ได้ใจก็หน้าบูดโลด บูดซื่อๆ ก็บ่เป็น ที่เอามาตั้งปาก
เพิ่นมากิน สาวไมมากินข้าว กินน้ำ
เพราะฉะนั้นเนาะ บารมี 10 ประการนี่บำเพ็ญให้สมบูรณ์ คันผู้ใดบำเพ็ญสมบูรณ์แล้ว
มีหลายเกี่ยว เอ๊ะ นั่ง อันนี้น้องเพิ่นนั่งแล้ว
ไป โอเค มันกินข้าวไป นี่แหละ แล้วก็นั่ง
บ่แม่นของข้อยเด้
โอเค
จักเอามา
ข้าวเปียก เอาข้าวเปียก ก็เอาข้าวเปียก
ยาสีฟันเบิดแล้ว บ่แม่ ยาสีฟันเบิดแล้ว
ยาสีฟันนะ
ยังบ่เบิด
ยังอยู่
เออ
เพราะว่าป้าเอาอยู่ที่มันอยู่อันบ่อแก้ว ยันป้า
ไปบ่อแก้วมาบ่ โอ้ ไปเที่ยวบ่
เออ มันอยู่นะผม
เขา
ได้กินแล้วแม่แหละ กินแล้วจะแม่แล้วก็ขาย
กิน กิน คนหลายๆ มาเด้อ มาเด้อ ได้สิมาทำบุญ มาเฮ็ดบุญกะ เข้ามา ไปสนิทกันเด้อพี่น้องเด้อ ถึงนี่แหละ